นี่คือตุ๊กตาดารุมะ แต่รู้ไหมครับมันมีไว้ทำอะไร ตุ๊กตาดารุมะคือเครื่องรางยอดฮิตของญี่ปุ่น โดยมีจุดเริ่มต้นเป็นตำนานของพระที่มีชื่อว่าบดิดามะ ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธนิกายเซนที่เป็นที่แพร่หลายในญี่ปุ่น โดยมีเรื่องเล่ากันว่าพระองค์เนี้ยนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำนานถึง 9 ปีจนบรรลุอรหันต์ และใน 9 ปีนั้นว่ากันว่าแกไม่ขยับไปไหนเลยจนทำให้แขนและขาหลุดออกไป นอกจากนี้เพื่อจะได้ไม่หลับตอนนั่งสมาธิแกตัดหนังตาของตัวเองออก เพราะเช่นนี้ดารุมะเลยกลายเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นอุตสาหะ และได้กลายเป็นเครื่องรางยอดฮิตของญี่ปุ่นในเวลาต่อมา พอเราได้ตุ๊กตาดารุมะมานะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือคิดถึงเป้าหมายของเรา แล้ววาดลูกตาไปข้างหนึ่งก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะวาดหลังจากเราบรรลุเป้าหมายแล้ว นอกจากนี้ครับอย่างที่เห็น มันเป็นตุ๊กตาล้มลุก เลยสื่อความหมายว่าแม้เราจะล้มบ้างในบางครั้ง แต่เราก็ยังสามารถลุกขึ้นมาแล้วกลับไปสู้ใหม่ได้ ส่วนผมนะครับมีเป้าหมายที่จะ
เฮ้ยสมชายเอาดารุมะข้าไปเล่นเลยวะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไหนมึงตั้งใจไว้ว่าจะอะไร
ตั้งใจจะหาแฟนครับ
กัมบัตเตเน่
เฮ้ยเซนเซ ทุกคนคงเคยเห็นแมวกวักของญี่ปุ่น พูดง่ายๆก็คือนางกวักของญี่ปุ่น เอ๊ะ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นแมว มาเนคิเนโกะหรือว่าแมวกวักญี่ปุ่น เริ่มมีครั้งแรกในสมัยเอโดะ โดยตำนานมีอยู่ว่าในปี 1620 มีวัดวัดหนึ่งที่ยากจนและตกอับมาก วันหนึ่งมีขุนนางซามูไรจากจังหวัดใกล้เคียง ขี่ม้าผ่านหน้าวัดแล้วเจอแมวตัวหนึ่งกวักเรียกเขาอยู่ เขาเลยเห็นอันนี้เป็นลางแล้วเข้าไปหลบพักที่วัด และบังเอิญคืนนั้นพายุเข้าฝนตกหนักมาก ขุนนางเลยรู้สึกขอบคุณเจ้าแมวนี้มาก ที่กวักเข้ามาที่วัดและทำให้เขาปลอดภัย ขุนนางคนนี้เลยตัดสินใจบริจาคเงินให้วัดเป็นจำนวนมาก พร้อมสั่งสร้างรูปปั้นแมวกวักขนาดยักษ์เพื่อเป็นการตอบคุณบุญคุณแมว และต่อมาทางวัดก็เริ่มสร้างรูปปั้นแมวขนาดเล็กเพื่อเอามาขายเป็นเครื่องรางที่วัด ซึ่งถ้าแมวกวักแบบนี้ตรงกับความเชื่อโบราณของญี่ปุ่นที่ว่าแขกจะมาเยือนทำให้พ่อค้าแม่ขายต่างๆเริ่มเอารูปปั้นแมวกวักมาวางไว้ที่ร้านเพราะเชื่อว่าจะกวักเรียกลูกค้าเข้ามาที่ร้าน นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าโชคลาภที่ได้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับแขนที่กวัก ถ้าแมวกวักซ้ายเราจะได้ลูกค้าและก็โชคลาภเงินทองครับ ส่วนถ้าแมวกวักขวาแบบตัวนี้เราก็จะได้ความโชคดีและความสุขครับ ส่วนผมอยากได้ตัวที่กวักเรียกสาวได้อะมีไหมอะฮะ